ภายใต้สถานการณ์ที่ทุกคนต้องเผชิญ กรุงเทพล็อกดาวน์หลายคนยืนหยัดต่อสู้ หลายคนจะต้องปิดร้าน แต่บางคนพบกับทางออก Genio Software ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทุกคนที่ต้องต่อสู้ และดูแลทุกท่านผ่านสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ อย่างใกล้ชิด และสำเร็จไปพร้อมกัน
เปิดร้านขายของทั่วไปเป็นอาหารเสริมพวกอาหารเสริมของกินที่มีประโยชน์ ก็เมื่อก่อนขายของในห้างนะครับ พอดีเจอโควิดก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นร้านขายแบบนี้ก่อน น้อยอะครับไม่ค่อยมีอะครับ
อืมช่วงล็อกดาวน์ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่คนหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ
อ๋อแล้วก็มีเห็นมีอาหารเสริมด้วยมีอะไรด้วยครบเลย
ครับผม
ใช่ไหมครับผมแล้วก็เทรดเป็นยังไงบ้างครับป้าตุ๊กขอดูพอร์ตหน่อยได้ไหม
เนี่ยครับมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ
อันนี้เทรดมา2 อาทิตย์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ 2 อาทิตย์
โอ้ตั้งแต่เรียนจบอันนี้เทรดคนเดียวที่บ้านเลยไม่ได้เทรดในคลาสใช่ไหม
ครับก็ ง่ายๆอะครับไม่ได้ยาก ก็ป้าก็สมัครคอร์สเรียนกับเจนิโอ ซึ่งก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็อยู่ที่บ้านแล้วก็มีโค้ชสอน มีคนดูแล ซึ่งมันก็ง่ายดีอะครับ ก็ที่ผ่านมาที่สมัครไปแล้วที่ เจนิโอเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างแม่นนะ เพราะที่เทรดมาอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะมันก็จะบวกอยู่ตอนนี้ตลอดเลย ก็มั่นใจ
แล้วเทรดเองคนเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ง่ายๆเพราะมันง่ายๆแล้วมันมีโค้ชหรือวิธีการให้เราได้รับรู้เรียนรู้ได้ง่ายก็นี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องไปกังวลมันแค่นั้นเอง
ป้าตุ๊กครับไหนลองบอกหน่อยสิครับว่าวิธีการเทรดป้าตุ๊กทำยังไงบ้างนะครับ
ก็เนี่ยครับก็ volume ที่1สีแดง
แล้วก็
volume ที่2สีแดง volume ที่3สีแดง GN10 สีแดงแล้วก็ คำสั่งซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ทำกำไรตรงนี้ซึ่ง Genio เนี่ยที่สอนมาง่ายมากซึ่งป้ามีอายุเยอะเนี่ยยังทำได้เลยอะครับ Genio เขาจะมีการเตือน กับโทรศัพท์เนี่ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเขาจะเตือนมาเด้งมาบอกว่าเฮ้ยมีการเทรดกันขึ้นแล้ว เราก็ดูแค่ตรงนี้พอแล้วก็กลับไปดูที่หน้าจอครับ ก็อยากเชิญชวนเพื่อนให้มาลงคอร์สนี้ลองดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางรอดทางหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะครับ ว่าอย่างน้อยเรามี2ทางรายได้เนาะร้านประจำแล้วก็มาเทรดตรงนี้ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย แค่เราเรียนรู้เบื้องต้น ตอนแรกอาจจะยากแต่หลังจากนั้นก็ง่ายไม่มีอะไรครับ ซับซ้อน โชคดีที่เจอเจนิโอทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งแทบจะเป็นรายได้หลัก ของงานประจำด้วยซ้ำอะครับ ถ้าป้าทำได้ทุกคนก็น่าจะทำได้ครับ
จะล็อกดาวน์อีกกี่ครั้ง เรา จะรอดไปพร้อมกัน Genio Software